วิธีปิดการโทรเข้าจากต่างประเทศ ป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้เบอร์จากต่างประเทศโทรหาเรานะครับ แนะนำให้ทำแบบนี้ วิธีการนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับ ให้เรากดโทรออกไปที่ดอกจัน138ดอกจัน1สี่เหลี่ยมและโทรออก จากตัวอย่างนะครับ ให้เข้าไปที่การโทรในมือถือ เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดดอกจัน138ดอกจัน1สี่เหลี่ยม และกดโทรออก อันนี้จะเป็นการกดโทรออกแบบที่เราโทรสายตามปกติเลยเนาะ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นสถานะระบบดำเนินการแล้ว กรุณารอรับข้อความตอบกลับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดตกลงได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราออกจากหน้าการโทร และรอข้อความ SMS เพื่อยืนยันเนาะนี่นะครับ จากตัวอย่างข้อความเข้าแล้วนะครับ เมื่อข้อความเข้าแล้วนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆ กดเข้าไปที่ข้อความ SMS เพื่อตรวจสอบดูเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วเนาะ มันจะมีข้อความจากเครือข่ายมือถือส่งมาเนาะ จากตัวอย่างนะครับ เป็นของ TrueMove เมื่อข้อความเข้าแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีสถานะขึ้นว่า คุณได้ระงับสายเรียกเข้าจากต่างประเทศแล้ว ถ้าต้องการจะกลับไปเปิด ให้เรากดไปที่ดอกจัน138ดอกจัน2สี่เหลี่ยมและกดโทรออกได้นะครับถ้าขึ้นสถานะตามนี้แล้วนะครับ แสดงว่าเรานะครับได้ปิดสายโทรเข้าจากต่างประเทศที่เป็นเบอร์ VoIP เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับ และนี่ก็คือวิธีการปิดการโทรเข้าจากต่างประเทศ ป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้เบอร์จากต่างประเทศโทรหาเรานะครับ เพื่อนๆนะครับลองพิจารณาก่อนนะครับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้มีญาติกับต่างประเทศ และอยากจะปิดสายโทรเข้าจากต่างประเทศที่เป็นเบอร์ขึ้นต้นบวก697 ก็สามารถใช้วิธีนี้นะครับไปปิดได้เลย ถ้าปิดไปแล้วนะครับก็จะช่วยป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาเราได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าบางทีเนาะบางเบอร์ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาเรานะครับก็อาจจะมาจากสายจากประเทศไทยก็เป็นได้เนาะจากตัวอย่างการกดนี้เป็นเครือข่ายมือถือของ TrueMove แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นเครือข่ายอื่น AIS One-2-Call หรือว่าเครือข่ายอื่นๆนะครับก็สามารถกดไปที่ดอกจัน138ดอกจัน1สี่เหลี่ยมและกดโทรออกกดเหมือนกันได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ